สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับอยู่กับผมวันนี้นะครับพี่เพจกล้าบ้านคุณเบิ้มนะสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาพามาชมนะครับซามูไรแต่ละเล่มนะพี่ที่วางอยู่ด้านหน้านะครับก็จะมีพวกคาตานะนะครับแล้วก็ชิราสยะจะมีอยู่2ประเภทนะครับที่วางอยู่นี่อันนี้แค่เป็นส่วนหนึ่งของร้านเรานะครับสำหรับวันนี้เราจะพามาดูนี่เลยพี่เล่มนี้ สำหรับงานแบรนด์โนบุนากะเล่มนี้นะครับก็จะมีใบ cer มาให้แบบนี้ โนบุทุกตัวนะพี่ก็ในส่วนใบ cer นะครับปี 2021 ส่วนแบรนด์ก็คือแบรนด์โนบุนากะนะพี่แล้วตัวนี้ steel ก็จะเป็นคาร์บอน T10 ฮาร์มอน Arashi นะครับนี่เลยก็จะมีใบดาบให้ชมแบบนี้ อ่ะนี่นะฝักเนี่ยจะเป็นโลหะนะครับแล้วก็จะแกะสลักลายมังกรแบบนี้นะครับ ตัวกระบังมือซือบะนะครับก็ จะเป็นลายคาบุกินี่เลยพี่ ส่วนด้ามจับเนี่ยจะเป็นหนังกระเบนแท้นะครับสีดำพันมาด้วยผ้าเขียว สำหรับใบดาบเล่มนี้นะครับก็จะเป็นตัวเหล็ก T10 นะพี่นี่เลย ใบมีดก็จะแกะสลักนะครับลงไปที่ใบมีดเลย แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นลายมังกรส่วนตัวนี้จะเป็นฮาร์มอน Arashi นะครับที่เขาเรียกกันก็คือจะเป็นเหล็ก T10 ใบเต็มครับ ปลายดาบนะครับคิสกิรับหักมุมแท้นะครับพี่สำหรับเล่มนี้ เป็นงานของแบรนด์โนบุนากะนะครับและส่วนที่เหลือๆเนี่ยก็จะมีโนบุเนี่ย2เล่มที่เหลือก็จะเป็นพวกอนิเมะนะครับแล้วก็จะมีส่วนหนึ่งที่เรายังไม่ได้เอาออกมาโชว์ อยากจะรับชมเล่มไหนก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์นะครับขอเข้ามาได้บอกพี่ก้าครับผมอยากชมเล่มนู้นอยากชมเล่มนี้สามารถขอเข้ามาได้เลยครับเพียงแค่คอมเมนต์มาเดี๋ยวเราจะจัดให้ชมเป็นคลิปๆไปครับสำหรับวันนี้ก็อยู่กับผมเพียงเท่านี้นะครับพี่สวัสดีครับ